ข่าวใหญ่ที่น่าจะดังครับแต่ก็แปลกที่ไม่ดังอยู่บนหน้าสื่อ เพียงวันเดียวครับแล้วก็หายวับไป ก็คือข่าวที่อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายธีระมินทราสวัสดิ์ครับ ได้ถูกศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ตัดสินจำคุก8 ปีโดยไม่รอลงอาญา แล้วก็หนีบพรรคพวก ตามไปด้วย11คนครับในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา157ครับ กรณีจัดซื้อเครื่องตรวจอุปกรณ์วัตถุระเบิด GT 200 หรือเป็นไม้ล้างป่าช้านั่นแหละครับ ก็เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม 66 นี่เองครับ และคน หนึ่งที่โดนติดคุกวันนี้ก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยครับ โดยผู้ซื้อก็คือสำนักงานจังหวัดยะลาเพียง2สัญญาครับ ท่านอดีตผู้ว่าก็พาลูกน้องนะฮะเข้าคุกเรียบร้อยนะครับมากน้อยก็คงแล้วแต่ ตามลำดับ4ครับ เรื่องนี้ปปช.ชี้มูลความผิดมาตั้งแต่ปี53นะครับ ก็คือ13ปีมาแล้ว ก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไมจึงใช้เวลายาวนานเช่นนี้ ทั้งที่ในกระบวนการยุติธรรมก็มีการพูดกันอยู่เสมอครับว่า ความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรม บางเรื่องนะฮะ ท่านปปช.ก็ ทำอย่างกับติดจรวดครับบางเรื่องท่านก็ ชักช้ายิ่งกว่าเต่าถุยครับ ท่านก็มีเหตุผลของท่านนะฮะก็ว่ากันไปใครจะเชื่อไม่เชื่อท่านก็ไม่สนใจหรอกครับ ท่านอดีตผู้ว่านะฮะ ที่หวังว่าจะใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างสงบก็คงจะสงบปนโศกปนทุกข์ละครับ น่าที่กินไม่ลงนะนอนก็ไม่เต็มตื่นทุกคืนวัน แม้ว่าเรื่องนี้ยังคง ต้องต่อสู้ได้ถึงขั้นอุทธรณ์ฎีกาก็เผลอๆก็10 ปีแล้วครับ ถึงวันนั้นก็ไม่รู้ว่า ท่านจะตรอมใจหนีไปสวรรค์ก่อนที่จะได้รับฟังคำพิพากษาศาลฎีกาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็มาช้าดีกว่าไม่มาครับ คำพิพากษานี้ก็คงจะเป็นบรรทัดฐาน เบื้องต้นที่จะ ต่อไปยังคดี GT 200 คดีต่อไปแล้วครับ อากาศร้อนสุดขีดแบบนี้นะฮะคนที่อยู่ในวงจร GT 200 พอพูดถึงก็ เย็นเยือกได้เหมือนกันครับ โดยเฉพาะคุณหญิงพรทิพย์นะครับ ซึ่งดูจะใกล้ความจริงกับเขามากที่สุดเพราะวันนี้คุณหญิงพรทิพย์ก็โดนปปช.ยื่นฟ้อง GT 200 เหมือนกันครับแล้วก็คงจะเดินเรื่องคล้ายๆกับคดีนี้แหละครับ ก็หวังว่าท่านอัยการทั้งหลายก็คงจะไม่ลืมแล้วครับว่าผบ.เหล่าทัพ และก็หน่วยงานอื่นก็มีได้ซื้อเครื่องทั้งหมดก็500กว่าเครื่องนะครับ เพราะว่าหากท่านทำเฉยหรือละเลยหลงลืมนะครับท่านก็อาจจะโดน157ไปด้วยนะครับ GT 200นี่นะครับ เริ่มต้นเมื่อ20 กว่าปีมาแล้วครับคือประมาณปี 44 นะครับบริษัท GT หรือ Global Technical ของอังกฤษนะครับก็ได้ผลิตเครื่องมือตรวจจับวัตถุระเบิดแล้วก็บอกว่า ตรวจจับยาเสพติดก็ได้นะฮะจับงาช้างก็ได้จับยาสูบก็ได้ ก็เพียงแต่เอา การ์ดแต่ละ ประเภทนะครับใส่เข้าไปมันก็จะตรวจจับ สิ่งที่ ผิดกฎหมายเหล่านั้นแล้วครับ แล้วก็ใช้ไอ้หนวดกุ้งอะไรครับ นำทางถ้ามันเจอสิ่งของที่ผิดกฎหมายมันก็จะ ชี้เข้าไปเลยครับ เราก็เลยเรียก อุปกรณ์ตัวนี้ว่า GT 200ครับ บริษัทเอาเครื่องนี้นะครับมาขายนะฮะหลายประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศที่มีปัญหาเรื่องก่อการร้ายนะครับ แล้วก็มีการลอบฆ่ากันบ่อยนะฮะโดย อ้างว่าใช้ระบบแม่เหล็กนะฮะสามารถตรวจจับได้อย่างง่ายดายเพียงแต่ ใช้เซ็นเซอร์การ์ดเท่านั้นเองครับ และที่มหัศจรรย์กว่านั้นก็คือ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ครับเขาบอกว่าใช้กระแสไฟฟ้าสถิตจากร่างกายของคนถือนะครับ แม่เจ้าอะไรจะมหัศจรรย์ป่านนี้ครับ คนผิดก็เป็นชาวอังกฤษครับ ใครจะคิดว่าชาวอังกฤษก็ขี้โกงเป็นเหมือนกัน ก็มีประเทศที่ซื้อไปเยอะโดยเฉพาะยิ่งประเทศในอาเซียนนะครับหรือประเทศไทยก็ซื้อครับเพราะตอนนั้นมีปัญหาระเบิดภาคใต้อยู่บ่อยครั้งครับ ก็เข้าใจแล้วครับว่าซื้อมาเพื่อปกป้องชีวิตทหารไทย เพียงแต่ความรอบคอบอาจจะน้อยไปหน่อยนะฮะก็สั่งซื้อตามเข้าไป ซื้อกันสนุกสนานครับข่าวว่ามีถึง16หน่วยงานที่ซื้อนะฮะ ก็ราวๆ 1,500 เครื่องครับเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,200 ล้านบาทครับราคาก็ต่างกันแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ ก็เห็นว่ากองทัพบกซื้อมากที่สุดนะฮะ500 กว่าเครื่องครับพอสั่งซื้อมาแล้วทุกคนก็สบายใจนะฮะทหารผู้น้อยตาม3จังหวัดภาคใต้ ก็คิดว่าคงรอดจากระเบิดแล้วล่ะครับ ทหารผู้ใหญ่ก็สบายใจเพราะว่าค่าคอม 3% ก็ไม่ใช่น้อยครับ สามารถเลี้ยงพริตตี้โคโยตี้ได้อีกหลายคน เรื่องนี้ก็มาเป็นประเด็นขึ้นก็เมื่อหลังจากที่ซื้อมา 3-4 เดือนก็มี ทหารบางท่านที่มีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ก็ เอามาดูเอ๊ะ มันก็แค่พลาสติก2แท่งมาประกบกันแล้วขณะเดียวกันก็เกิดระเบิดใหญ่ที่ยะลา2ครั้ง ซึ่งเครื่องนี้ไม่สามารถตรวจพบได้ ตอนนั้นท่านอภิสิทธิ์ก็เลยแต่งตั้งกรรมการตรวจสอบโดยมีคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชนะครับ เป็นประธานกรรมการและสุดท้ายก็พบว่า แท้จริงแล้วก็เป็นเครื่องที่ใช้ไม่ได้ต้นทุนเองประมาณ300 บาท แต่ว่าหน่วยงานไทยซื้อไปตั้งแต่ราคา 800,000 ถึงล้านครับ ตอนนั้นก็มีทหารออกมายืนยันว่าใช้ได้ แล้วก็มีคุณหญิงพรทิพย์นะครับซึ่งขณะนั้นท่านก็ดังนะฮะเป็นอยู่ใน หน่วยงานนิติวิทยาศาสตร์ท่านก็บอกว่า เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ใช้ได้ดีเยี่ยมนะแล้วก็ มันยอดมากนะ เครื่องนี้ก็สามารถป้องกันชีวิตทหารไทยได้มากมาย พวกท่านทั้งหลายที่วิจารณ์นะครับท่านคิดว่าทหารไทยโง่หรือครับท่านคิดว่าคนเป็นหมอโง่หรือครับ จะให้ฝรั่งมันหลอกหรือครับ แต่วันนี้โง่หรือเปล่าก็ไม่รู้คุณหญิงพรทิพย์ก็ ร้องแบบแบ๊ะๆครับเพราะปปช.ชี้มูลแล้วว่าที่คุณหมอพรทิพย์พูดนั้นมันไม่ใช่คุณหญิงก็เลยโวยวายครับไหนๆก็ซื้อมาแล้วทำไมไม่เล่นงานทั้งหมดเลยจ๊ะ นะทหารบกซื้อตั้ง500กว่าเครื่องทำไมเงียบไปล่ะคะ แถมตอนนั้น รองนายกนิติ บริกรที่ เขาเรียกกันว่าปลาไหลใส่สเก็ตนะครับ ก็ออกมาชี้แจงแบบไม่เกรงใจใครแต่เกรงใจทหารครับบอกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องค่าโง่แต่เป็นค่าซื้อความฉลาดของคนไทยครับพูดง่ายๆว่าเสียเงิน แล้วทหารฉลาดขึ้นนะก็เอาเงินภาษีของประชาชนทั้งนั้นแหละครับไม่ทราบจะเข้าท่าไหม จากนั้นปปช.ก็รับเรื่องครับแล้วก็ดำเนินการพร้อมกับคดีจำนำข้าวของ รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์เรื่องก็ล่วงเลยมาเรื่อยๆ คดีจำนำข้าวติดคุกไปไม่รู้กี่ปีแล้ว แต่คดี GT 200 ก็เพิ่งตัดสินเป็นคดีแรกนะครับเมื่อเดือนนี้นี่เองปปช.ก็พูดไม่ยากครับบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนมากมีรายละเอียดเยอะเพราะฉะนั้นก็ ไม่สามารถตรวจสอบได้เร็วครับก็ต้องรอกันไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่า ใครจะตายก่อนกันระหว่างปปช.กับคนที่ซื้อนะครับก็เป็น ฐานแรกนะครับของ GT 200 ที่ มีคนติดคุกแล้วก็อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้3ป.ต้องอยากอยู่ในอำนาจนานๆจนกว่าอายุความจะหมดก็ได้ละมั้งครับ อย่าคิดหวังว่าจะรอดครับ เวรกรรมชุดนี้เป็นยุคออนไลน์ครับเร็วกว่ายุคจรวดครับก็ทำบุญให้เยอะครับท่านผู้เกี่ยวข้อง นอนให้หลับ กินให้อิ่มทหารใหญ่ออกจากรัฐบาลเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะต้องตายที่ประเทศไทย หรือตายที่ต่างประเทศก็ต้อง เลือกกันเองแล้วกันละครับ